คุณหนึ่ง หนึ่งคน <laughs> ก็มีค่าที่สุดนะคะ คือไลฟ์เนี่ยป้องกันอะไรนะคะ ป้องกันกันชั่วโมงลดเท่านั้นเอง คือช่วงหลังไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ <chuckles> หมดเรื่องคุย <chuckles> เดี๋ยวหาเรื่องคุยก่อนนะคะ หรือไม่อาจจะทำคลิปแบบลงอะ แต่ว่าทำคลิปลงมันชั่วโมงมันไม่ขึ้นนะคะ ไม่เหมือนไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดมันขึ้นน่ะ แต่ว่าคือยูทูบเนี่ยอยากให้เราทำไลฟ์สดมากกว่า แต่ว่าต้องเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะ แต่อันนี้เรื่องธรรมะก็คงจะไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ <chuckles> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณนะคะ จะขอลงจากไลฟ์เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขออีกห้านาทีนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งยี่สิบห้านาทีเองค่ะ เดี๋ยวขออีก ขออีกสักสองบทนะคะ เรื่องอะไรดีนะ เรื่องแผ่เมตตา แผ่เมตตาก่อนนอนอาคาดีกว่า ตอนจะหลับ ให้เรา ให้เรา ให้ระงับดับใจที่เศร้าหมอง ยิ้มให้กับ ให้กันและกันหมั่นประคอง จิตใสผ่อง ได้กำไร เมื่อใจดี แผ่เมตตาก่อนนอนนะคะ <coughs> อยู่อย่างอารมณ์ดี สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราจะเป็นเช่นไร ไม่ใช่ปัญหา อย่างน้อยๆวันนี้รู้สึกดีกว่าวันก่อน และอยู่อย่างคนใจปลอดโปร่ง อย่างอารมณ์ดีดีกว่า จริงนะคะ ชีวิตย่อมมีความหลัง แต่ถึงอย่างไรสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้แก่เรา แม้จะต้องแลกกับน้ำตาแห่งความเศร้า ที่เคล้าไปด้วยความเสียดายบ้างก็ตาม นะคะ มันเป็นพลังนะคะ ความหลัง ความไม่เชื่อ เมื่อบุคคลหนึ่งสร้างกำแพงแห่งความไม่เชื่อต่อสิ่งหนึ่งไว้แล้ว แม้ภายหลังความจริงจะเป็นอย่างไร ความไม่เชื่อย่อมยังปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นอยู่ดีนะคะ อย่าลืมแผ่เมตตานะคะ ให้คนใกล้เคียงด้วยนะคะ ยิ้มให้กันนะคะ ขอให้หลับฝันดีนะคะ Good night ค่ะ สวัสดีนะคะ ยิ้มให้กัน <laughs> หลับฝันดีนะคะ คืนนี้ Good night นะคะ